นะคะ สวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งค่ะ พร้อมนะ พร้อมแล้วไปเลยค่ะ เปิดหน้า หนึ่งร้อยสิบแปดจ้ะ ไม่มีหนังสือนะคะ ดูจอของพี่โจจ้ะ อึ๊บ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด หนึ่งร้อยสิบแปด โอเค คราวที่แล้วเนี่ยเราจบกันที่เสียงอีกนะจ๊ะ เสียงอีกเนาะ โอเค ไป ความต่างของเสียงอีกนะคะ อันแรกมี x อันที่สองมี x นะคะ มี j แล้วก็ z ด้านหลังนะ Mexique Mexique นะคะ Mexique examen examen ก็คือตำแหน่งเสียงตรงนี้นะ examen taxi taxi นะเสียง taxi exercice exercice toxique toxique Xavier Xavier experiment experiment exonéré exonéré อันนี้นะคะหนึ่งร้อยสิบแปดอ่ะไปต่อนะคะหนึ่งร้อยสิบเก้าค่ะความการเปรียบเทียบความต่างของเสียง b b กับ v v b b b v v v กัดริมฝีปากแล้วก็ออกเสียง v b b bien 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 v v viens viens คำนี้นะคะ viens นะคะแล้วก็ h นะคะตัวนี้ habite habite นะคะตัวนี้ r v r v ตัวนี้ ob ob ตรงนี้ ouf ouf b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 o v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 o bo vo นะคะถัดไปจ้า ensuite ค่ะอ่ะความต่างของเสียง b กับ v b b b v v v นะคะ v vin b bang vin bang นะคะ cuve cuve cube cube vous vous beau beau voir นะคะ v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 oir boire boire v v b b อ่ะเอามาตรงนี้พร้อมกันนะอ่านตามนะอ่ะอ่านตามพร้อมไหม อ่านตามนะ พร้อมนะ vin bain vin bain cuve cube cuve cube veau veau beau beau voir voir boire boire voilà V V B B อ่ะ ถัดไปจ้ะ หนึ่งสองหนึ่ง เสียง B กับเสียง V ไปต่อนะ เสียง B กับเสียง V อ่ะ ใครเข้ามาแล้วนะ ภาพชัดเสียงชัดนะคะ ช่วยกดหนึ่งให้พี่โจด้วยนะ อ่ะ V V V นะ V V V อ่ะ ถ้าใครตามในช่อง YouTube นะคะ ช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์ Sub Subscribe ให้ด้วยเนาะ <laughs> ไว้ติดตามคลิปใหม่ๆทุกวันอังคารพุธนะ ไปต่อจ้ะ vase V V V vase B B B base vase base pardon vase นะ พี่จะอ่านเป็นภาษาอังกฤษเลย vase นะสระอา vase base vase base สระอานะคะ vol vol bol L ออกเสียง vol bol vu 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 bu bu vague bague อ่ะ อีกรอบหนึ่งนะ กดไลค์กดแชร์ก่อนนะดูย้อนหลังได้นะ กดไลค์กดแชร์ก่อน ถ้าไม่มีคนดูไม่มีกำลังใจในการไลฟ์นะ ถ้ามีคนดู ถ้ามีคนไลฟ์วิจะจะไลฟ์ทุกวันอังคารพุธเลยนะคะ ไลฟ์ทุกวันเนาะ เราจะได้ดูคลิปนะคะ ได้เรียนภาษาฝรั่งเศสแบบไม่เครียดนะคะ อ่ะ ไปต่อ V V V vase อ่านพร้อมกัน vase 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 vol vol bol bol vu vu ปากจู bu bu นะแต่ละ u นะ ต้องปากแดงๆ ปากจูๆ ต่อไปนะคะ ต่อไป vague vague bag bag โอเค ไปต่อ อ่ะ อันนี้เดี๋ยวไว้เราอ่านเองเนาะ อ่ะ หน้าถัดไปจ้ะ หน้าหนึ่งร้อยยี่สิบสี่เลยค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะ อ่ะ พร้อม เปรียบเทียบความต่างของเสียง sh sh กับ j J ต่างไหม sh j sh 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 j j j sh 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 j j j shoe shoe อ่า shoe jouer jouer hacher hacher âgé âgé hanche hanche ange ange catch catch cage cage manche manche mange mange อ่ะอีกรอบหนึ่งนะคะ อ่านเร็วๆ joue joue hacher âgé anche ange h ไม่ออกเสียงอยู่แล้วอ่ะเนาะ cache cage manche mange อ่ะไปต่อนะคะ sh นะคะ sh เนาะ sh กับ j batch batch beige beige chaîne chaîne gêne gêne chaîne gêne bouche bouche bouge bouge champ champ Jean Jean champ Jean R R H H กับ L L นะคะ R R L L L R R L L นะคะ R ออกเสียงไม่ได้ก็คอควายหนักๆละกัน R R la la ra la rêve rêve lève lève rêve lève ri ri li li ri li rue rue lu lu rue lu pour pour poule poule pour poule serre sel serre sel mur mur moule mule mur mule นะสนใจหนังสือสอบถามได้นะคะ เล่มละ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งนะ นี่ไลน์พี่โจสามารถทักไลน์มาได้เลย หรือทักมาทาง Facebook ก็ได้นะคะ ต่อไปจ้า เปรียบเทียบความต่างของเสียง R กับ G R กับ G อ่า R กับ G นะ Rare rare gare gare rare gare ré gué ré gué rhum gomme rhum gomme rhum gomme ronde ronde gonde rond gond range rond gant rond gant les les rhumes légumes les rhumes légumes riz gui riz gui voilà. ต่อไปเสียงต่างของ R กับ W R W อันนี้ไม่ใช่อัวแบบนั้นนะ มันจะเป็น R U R แล้วก็ W R W R W จะออกเหมือนเสียงอัวเหมือนกันนะคะ คล้ายๆนะคะ R W R W R F F ฟ้า ฟัว ฟ้า ฟัว ฟ้าฟัว รา รัว รา รัว รารัว ตา ตัว ตา ตัว ฟา ฟัว ฟา ฟัว ฟาฟัว ปา ปัว ปา ปัว ปาปัว ปาล ปัวล ปาล ปัวล ปาลปัวล โอ้ pardon pardon แปลว่าอะไร ขอโทษนะคะ val val voile voile val voile นะ อ่ะเรามาดูการเชื่อมเสียงนิดนึงนะคะ เรามาดูการเชื่อมเสียง คือในภาษาฝรั่งเศสเนี่ย ในแต่ละคำเนี่ยมันจะมีการเชื่อมเสียงเนาะ อย่างเช่นอะไร อย่างเช่น ตัวข้างหน้าเนี่ยเป็นพยัญชนะ แล้วด้านหลังเนี่ยเป็นสระ R E E Y U O อย่างเงี้ย คือตัวนี้จะต้องไปเชื่อมเสียงกับพวกคำเหล่านี้ค่ะ เชื่อมเสียงเนาะ อ่ะ เราเชื่อมเสียงกันยังไง เดี๋ยวมาดูกัน คือถ้าเราไม่เชื่อมเสียงเนี่ยเราจะฟังเขาพูดไม่รู้เรื่อง เพราะฝรั่งเวลาเขาพูดอะเขาเชื่อมเสียงเนาะ อ่ะเขาบอกว่านะเขาบอกว่าพยัญชนะ S X Z T D N และ M ปกติแล้วจะจะจะไม่ออกเสียงท้ายคำเนาะแต่ว่าเมื่อคำถัดไปเป็นสระมันก็จะต้องเชื่อม Trois amis trois amis กลายเป็น trois amis trois amis les enfants กลายเป็น les enfants les enfants aux enfants กลายเป็น aux enfants aux enfants mes élèves กลายเป็น mes élèves mes élèves certaines idées certaines idées กลายเป็น certaines idées certaines idées vieux hôtel กลายเป็น vieux hôtels vieux hôtels les avenues les avenues นะคะ les avenues petit homme petit homme เราเชื่อมเสียง petit homme petit homme chez eux chez eux เชื่อมเสียงเป็น chez eux chez eux nous nous avons กลายเป็น nous avons nous avons vous êtes กลายเป็น vous êtes vous êtes petite amie กลายเป็น petite amie กลายเป็น petite amie เชื่อมเสียง petite amie où sont-ils oh pardon où sont-ils นะ où sont-ils พวกเขาอยู่ที่ไหน où est-elle พวกเขาอยู่ที่ไหนนะคะ พวกหล่อนอยู่ที่ไหน อ่าเขาบอกว่าหลักการเชื่อมเสียงนะ ถ้าลงท้ายด้วยเตหรือเดให้เป็นตอเต่า ont-ils ont-ils grand enfant grand enfant plaît-il plaît-il grand arbre oh pardon grand table grand table table ระวังออกเสียงเป็น table นะอันนั้นโต๊ะอันนี้ table grand table ต่อไปคำลงท้ายด้วยเสียงเปจ้ะเปเปเปปอปลาเลยนะคะเปเปเปปอปลาเลย trop aimable trop aimable ค่ะเชื่อมเสียงเปกับ r คำลงท้ายด้วย n ค่ะ en hiver en hiver en hiver bon anniversaire bon anniversaire un homme un homme son ami son ami voilà อ่าเดี๋ยวเราจบกันตรงนี้นะพอดีพี่โจมีคลาสต่อนะคะใครที่สนใจหนังสือหรืออยากจะเรียนคอร์สภาษาฝรั่งเศสที่เป็นกลุ่มเล็กที่สอนอยู่นะสามารถติดต่อไลน์มาได้เลยนะคะ S W M A นะคะหรือ ศูนย์ เก้า สาม นะคะ ห้า เจ็ด ห้า นี่เบอร์พี่โจนะ ศูนย์ สอง หก เจ็ด นะคะคุยได้นะคะพี่โจทำพานักเรียนไปนอกนะคะด้วยเนาะใครที่อยากจะให้ลูกหลานไปเรียนภาษาฝรั่งเศสที่ฝรั่งเศสจริงๆเนี่ยนะคะถ้าไม่มีคนทำให้ก็สอบถามกับพี่โจได้นะคะ ศูนย์ เก้า สาม ห้า เจ็ด ห้า ศูนย์ สอง หก เจ็ด นะคะเบอร์ไทยค่ะสุดท้ายค่ะคำลงท้ายด้วย F F V V นะคะ nageur เวลาอ่า nageur เวลา an อายุนะคะ neuf V V เจอ F neuf ans neuf ans F กับ E neuf heures neuf heures นะคำลงท้ายด้วย x นะ six อย่างเงี้ยนะคะเจอเพื่อนเป็นอะไรบ้าง nos amis nos amis beaux yeux beaux yeux mangeaison mangeaison États-Unis États-Unis chez elle chez elle chez autres chez autres voilà อ่า le T euphonique นะคะ T ที่กั้นระหว่างสระนะคะเราจะเอาเวลาสระของกริยาสระกับอ่าอ่ากับอะไรนะกับคำนามนะสรรพนามเจอกันนี่เราต้องเตกันนะตรงนี้ would viendrait til เห็นไหม til เราจะออกเสียง t t viendrait viendra til pardon futur simple เนาะ viendra til a-t-elle fini son travail a-t-elle fini son travail งานเสร็จหรือยังจ๊ะ A-t-elle fini son travail Voilà อ่ะมีคำถามไหมคะมีไหมตอนนี้กำลังลังเลอยู่ว่าตกลงจะไลฟ์กลุ่มไหนเนี่ยที่มันเข้าถึงนักเรียนได้อะค่ะเพราะว่าที่เวลาไลฟ์มันไม่ค่อยเห็นเนาะไม่ค่อยเห็นโชว์นะอ่ะใครต้องการสอบถามข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็ S W M A อ่ะ S W M A S W M R voilà อ่ะโอเคนะวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ